ร้านนี้ขึ้นราคาอาหารครั้งสุดท้ายเมื่อสองปีก่อน อีกจานละ ห้า บาท ถึงตอนนี้ยังไม่มีความคิดจะปรับราคาขึ้นอีก แม้ต้นทุนวัตถุดิบจะสูงขึ้น โดยเฉพาะราคาก๊าซ แอล พี จี ภาคครัวเรือน หรือก๊าซหุงต้ม ที่แพงขึ้นถึง หก บาทต่อกิโลกรัม ในระยะเวลาปีเศษ ส่งผลให้ต้นทุนค่าก๊าซเพิ่มขึ้นอีกสัปดาห์ละ ห้าร้อย บาท แต่เงินในกระเป๋าผู้บริโภคลดลง ยอดขายของร้านจึงตกลงจาก เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อวันในปีก่อน เหลือ สี่พัน บาทต่อวัน หากขึ้นราคาอาหารอีก ก็เกรงจะกระทบต่อยอดขาย ทางร้านจึงเลือกขายอาหารในราคาเดิม แต่ลดวัตถุดิบประเภทเนื้อสัตว์ลง
ค้าขายนี่จะไม่จะไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยฮะ มันจะเสมอตัว มีพอกินพออยู่พอใช้ ในวันหนึ่ง แต่ไม่มีเก็บ
ถ้าเกิดขึ้นอีกเราจะเป็นยังไงบ้าง
มันขึ้นอีก รายได้ก็หดลงนะฮะพี่
โซเฟอร์ก็อยากได้ แต่ว่ามันมันปรับเองไม่ได้ ถ้าเราปรับขึ้น เขาก็ต้องเรียกคันใหม่
ทั้งหมดนี้เป็นผลจากการทยอยปรับขึ้นราคาก๊าซ แอล พี จี ในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตั้งแต่ปีก่อนรวม แปด ครั้ง ต่อเนื่องมาในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีก สี่ ครั้ง ปัจจุบันราคาภาคครัวเรือนและขนส่งอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทสิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัม จากเดิมภาคครัวเรือนอยู่ที่ สิบแปดบาทสิบสามสตางค์ และภาคขนส่งอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบแปดสตางค์ เพื่อลดการนำเงินจากผู้ใช้น้ำมัน ไปอุดหนุนให้ก๊าซ แอล พี จี ราคาถูก และวันจันทร์หน้าต้องจับตาวงประชุม คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ว่าจะขยายเพดานราคาสูงสุด จากเดิมที่ตั้งไว้ ยี่สิบสี่บาทแปดสิบสองสตางค์หรือไม่
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยวันนี้เราก็จะต้องนำเข้า แอล พี จี ซึ่งเราชดเชยส่วนที่นำเข้าเนี่ยกิโลละประมาณ สิบ บาท ขนาดราคาน้ำมันถูกๆวันนี้นะฮะเรายังชดเชยประมาณ สิบ บาทต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงตรงจุดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลดการชดเชยอันนี้ขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลก็จะภาระลดลง เพราะเราไปเก็บกองทุนลดลงแล้ว ถ้าเรายังชดเชยเยอะๆอยู่รัฐบาลก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมา รัฐบาลเขาก็คงจะพยายามปรับปรับราคาขึ้นไป แต่ผมก็ยังไม่เห็นเป้าหมายสุดท้ายว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับคนคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเราก็คงจะต้องดูแลอยู่ วันนี้เราดูแลอยู่ที่ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมเนี่ยผมก็คิดว่ากลุ่มนี้ไม่ไม่มากนะครับ แล้วก็ เราสามารถดูแลได้
แต่มาตรการช่วยเหลือร้านค้าและผู้มีรายได้น้อยกลับไม่ได้ผลมากนัก ทั่วประเทศมีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ซื้อก๊าซหุงต้มราคาถูกไปถึง ห้าแสน ราย จากผู้มีสิทธิ์กว่า เจ็ดล้านหกแสน รายทั่วประเทศ
บางคนไม่เข้าใจก็ทำไมคนนั้นซื้อได้ถูกทำไมเราซื้อได้แพงอะไรประมาณนี้
สาเหตุที่เขาไม่เข้าใจเพราะอะไรคะ
เขาไม่ได้ไปติดต่อทางทางเขตทางสำนักงานสักอะไรประมาณนั้นครับ
เขาบอกเขายุ่งยากทำเขารำคาญเขาก็ไม่ทำให้ ใครมีใบมีเบอร์ขอก็ไม่ทำให้เราไปทำเอง ไปทำที่ไหนเราก็จะไม่รู้อะเนาะทำที่ไหนอ่ะเขาบอกว่าให้มาทำรัฐบาลให้ทำที่กับคุณ แต่คุณไม่ทำให้เรา ก็เลยใช้แพงมาตลอดเลยขึ้นมาหมด ไม่ยอมลดด้วย
ถึงเวลาที่คนไทยต้องยอมรับต้นทุนราคาก๊าซ แอล พี จี ที่แท้จริง เลิกนำเงินที่สามารถพัฒนาประเทศในระยะยาวมาอุดหนุนราคา แต่ภาครัฐก็ไม่ควรละทิ้งการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย เจ็ด ล้านราย ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐ หลังผ่านมากว่า หนึ่ง ปี นพวรรณ เตชะเสนี Amarin Newsnight รายงาน